สวัสดีค่ะ เกดจากเพจ KETHY เคล็ดลับความสวยเนียนใสโดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรม วันนี้เกดมารีวิวเคสฝ้าจางอย่างต่อเนื่องนะคะ จากเคสที่มีอายุ 50 บวก และเป็นฝ้าขนาดเป็นเงาดำเลย ทั้งหน้าผากแล้วก็โหนกแก้มนะคะไล่ลงมาเลยตามใบหน้า ตอนนี้ 2 เดือนค่ะ ฝ้าแทบมองไม่เห็นแล้วทำอะไรบ้าง มีเคล็ดลับอะไรบ้างค่ะ วันนี้เกดจะให้เคล็ดลับ 3 อย่างนะคะ ที่เคสนี้ทำมาตลอด 2 เดือน ต้องขอบคุณนะคะ รีวิวเคสนี้จากพี่ไก่ค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ พี่ไก่เองเนี่ย ค่อนข้างจะติดต่อเราต่อเนื่อง และก็ส่ง feedback กันต่อเนื่อง แล้วก็ถามค่ะ เพื่อการดูแลที่ถูกต้อง ก่อนอื่นพี่ไก่เนี่ยมาปรึกษาเรานะคะ เราก็เริ่มใช้ประมาณวันที่ 14 พฤศจิกายนปีที่แล้ว นับมาตอนนี้ก็คือ 2 เดือนนิดๆนะคะ แรกเริ่มเดิมที เห็นเลยฝ้าเนี่ยคือคลุมเป็นเงาดำเลยนะคะ เป็นปื้ดเลยลงมา มันจะมีส่วนที่ขาวส่วนที่ดำ เป็นโครงค่ะ เป็นเงาดำตรงข้างแก้มตรงนี้ รวมไปถึงตรงหน้าผากด้วย สองข้างเนี่ยจะดำไม่เท่ากัน มีข้างหนึ่งจะเข้มกว่าอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงหน้าผากเนี่ยเป็นเงาเลย เป็นรูปเงาขึ้นมา เห็นชัดเจนค่ะ ชัดเจนมาก แล้วก็ด้วยวัยที่ 50 บวก มีทั้งปัญหาเรื่องของความหมองคล้ำ ผิวแห้งกร้าน แล้วก็ริ้วรอยคือปัญหาค่อนข้างจะมาครบเซต เพราะว่าด้วยของวัยด้วยฮอร์โมน แล้วก็เรื่องของการที่ดูแลที่ผิดวิธีนะคะ เคยใช้ครีมที่มีสารแรงโดยที่ไม่ทราบค่ะ ว่าทำไมเนี่ยใช้ไปแล้วแสบผิว ทำไมล้างหน้าแล้วแห้งตึง แต่เคล็ดลับ 3 อย่างนี้นะคะ ที่พี่ไก่ดูแลมาต่อเนื่อง 3 เดือนถึงได้ผลแบบนี้ อย่างแรกเลย คือเมื่อทราบนะคะ ที่เราบอกว่าเป็นสารแรงนะ ครีมแรงนะ พี่ไก่หยุดเลย หยุดครีมแรงสารแรง แล้วก็ทำตามที่เราบอกคือพักหน้า 3-5 วันก่อนมาเริ่มใช้ การพักหน้าคือไม่ใช้อะไรเลยนะคะ ไม่ใช้ครีมที่เคยใช้ ไม่ใช้สบู่ที่เคยใช้นะคะ ที่ว่าแสบรู้สึกว่าแห้งตึง และก็พยายามเลี่ยงแดด ที่เกดบอกคือเลี่ยงแดด อย่าเพิ่งไปออกแดดตอนนี้ ใช้แสงมือถือให้น้อยลง รวมไปถึงอย่าไปโดนไอร้อนด้วย ค่ะพี่ไก่ทำตามทุกอย่างและไม่เมคอัพด้วย เราบอกว่าพยายามทนหน่อยนะ ไม่ต้องแต่งหน้าในช่วงนี้ให้ผิวเนี่ยมันฟื้นฟูก่อนเพื่อรับกับสิ่งใหม่ และเคล็ดลับที่2นะคะ ที่เราให้ก็คือการที่มีผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วเราแนะนำแล้วคุณต้องใช้ต่อเนื่อง พี่ไก่ก็ใช้ต่อเนื่องสม่ำเสมอและเอาใจใส่มากๆ คือค่อนข้างเคร่งครัด ตรงไหนที่มีฝ้าเราบอกว่าก่อนนอนเนี่ยเซรั่มต้องทา3จุดที่มีฝ้า พี่ไก่ใช้เยอะมากต้องบอกเลยเพราะว่าฝ้าเป็นเงาเลยนะคะตีมาตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ กลางหน้าผากมาถึงข้างๆตรงข้างแก้มเนี่ยคือไล้ลงมาถ้าเอาจริงๆคือต้องทาซ้ำเนี่ยบริเวณมันกินกว้างแล้วก็เยอะแต่พี่ไก่บอกว่าเราไม่ต้องการที่จะวนละหาสิ่งที่ตัวอื่นจะใช้อะไรยังไงดีจะใช้ไปอย่างเดียวนี่แหละ ลองให้มันเห็นผลก็เลยใช้ค่ะเพื่อดูผลของมันค่ะใช้แบบเต็มที่เลยนะคะไม่หวงเลยอันนี้บอกเลยเพราะว่าพี่ไก่เนี่ยใช้เซรั่มค่อนข้างเยอะมากตัวเซรั่มลดฝ้าของKETHYนะคะแล้วก็ทาอย่างเคร่งครัด กันแดดก็ทาตามที่เราแจ้งคือ2ข้อนิ้วอันนี้ทาเนี่ยตอนเช้านะคะ2ข้อนิ้วโดยที่ทาทีละครึ่งเพื่อทาทับ2ชั้นระหว่างวันพี่ไก่บอกเหงื่อเยอะบ้างทำงานบ้านออกแดดบ้างพอล้างหน้าพี่ไก่ก็ล้างหน้าเลยและก็ทาใหม่ทับเข้าไปเกดบอกว่าทุก 2-3 ชั่วโมงทำตามเลยค่ะอันนี้ดูแลอย่างมีวินัยจริงๆทำตามเคร่งครัดแล้วก่อนนอนเกดบอกว่าระวังนะแสงมือถือระวังด้วยว่าเราปิดไฟเนี่ยเราเล่นเนี่ยมันแรงมากทำให้ฝ้ามันเข้มขึ้นได้พี่ไก่ก็ทำตามเลยทาเซรั่มมาร์กด้วยกันแดดปุ๊บปิดไฟนอนไม่เล่นละมือถือเล่นให้น้อยที่สุด ทีเนี้ยเห็นผลเลยนะคะว่าการทำตามใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องมันเห็นผลจริงๆและก็ไม่ใช้ปนหลายอย่าง ที่เราบอกไม่ขัดไม่ลอกไม่พอกอะไรเยอะแยะให้มันกัดแรงมะนาวไม่ใช้หรือว่าพวกใช้เท้าหรืออะไรอื่นๆนะคะมะขามเปียกเอยที่จะมาพอกแล้วกัดหน้าอยู่บ่อยๆเลิกทำพี่ไก่ก็เลิกเลยค่ะไม่ทำใช้แค่3ตัวนี้เพราะว่าเราบอกว่าผลจะเห็นได้ดีนะคะเราต้องไม่ทำให้ผิวเราบางเพราะว่าการที่เราใช้กลุ่ม AHA เยอะๆถึงจะเป็นธรรมชาตินะคะแต่เขากัดลอกถ้าเราไปพอกมันทุกวันไปขัดมันทุกวันผิวบางแน่นอนออกแดดจะต้องไวต่อแสงแล้วก็รู้สึกแสบแดงถึงคุณใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีอยู่แต่ออกแดดอะพอมันไวต่อแสงมันก็ดูดค่ะดูดแดดเข้ามาฝ้าที่มีมันก็เข้มขึ้นไปอีกพี่ไก่เลยทำตามข้อนี้เนี่ยเคร่งครัดและข้อที่3ดูแลสุขภาพอย่างเคร่งครัดเช่นกันเกดบอกว่าวัย50บวกเนี่ยมีเรื่องของฮอร์โมนด้วยต้องไม่เครียดนะยิ้มให้เยอะแล้วก็รู้สึกสบายใจไปเที่ยวได้ก็ไปเที่ยวนะคะเพราะว่าลูกโตแล้วพี่ไก่ทำตามไม่เครียดแล้วก็ยิ้มให้เยอะรู้สึกว่ามีอารมณ์ดีค่ะแล้วก็ในส่วนหนึ่งคือเราบอกว่าดื่มน้ำให้เยอะด้วยเพราะผิวแห้ง น้ำเนี่ยต้องให้ได้วันละ 2-3 ลิตรนอนพักผ่อนให้พอพยายามหาอะไรก็ตามที่กินแล้วดีมีประโยชน์นะคะอาหารขยะต่างๆอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพไม่เอาพี่ไก่ทำตามเลยค่ะ2 เดือนเนี้ยที่ผ่านมาภาพชัดมากวันนี้นะคะส่งภาพมาให้เราดูเงาที่ว่าดำๆตรงนี้ค่ะเกดมองแทบไม่เห็นเลยจากในรูปแล้วก็พยายามขยายดูนะคะมีข้างที่เป็นเยอะเนี่ยเหลือน้อยมากๆ จางลงไปเยอะมาก พี่ไก่บอกว่าปกตินะคะ ดูรูปแบบนี้ตัวเองต้องใส่แว่น ก็เลยเอาแว่นมาใส่ วันนี้เขียนกลับมาให้เราเลยว่า เอาแว่นมาใส่แล้วก็ส่องดูขยายดูภาพจริงๆด้วย ฝ้าพี่จางลงเยอะแล้ว นี่แหละค่ะก็เป็นผลพวงนะคะ การดูแลเราไม่สามารถจะดูแลแค่ส่วนเดียวคือเอาแต่ทาครีมทาครีมแล้วไม่เลี่ยงแดดเนี่ยไม่ได้ การดูแลต้องมาพร้อมการป้องกันแดดด้วย แล้วก็ดูแลทั้งสภาพจิตใจข้างในภายในภายนอก การดื่มน้ำก็สำคัญ มันควบรวมกันไปหมด ถ้าทำได้แบบนี้นะคะ โดยมีวินัยเคร่งครัดสม่ำเสมอฝ้าของคุณก็จะได้รับการดูแลที่ถูกต้องค่ะ แล้วเซตนี้นะคะที่เกดแนะนำ3ชิ้นนี้เองที่ใช้นะคะ และเห็นผลก็คือตัวแรกค่ะ ตัวนี้เลยตัวเด็ด เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYที่มี 10 สารสกัดระดับพรีเมียมนะคะ ไปลดเม็ดสีเมลานินที่เป็นตัวสาเหตุเลยของฝ้ากระริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆ ตัวนี้จะเข้าไปเติมน้ำให้ผิวลดเม็ดสีแบบไม่กัดลอก แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยกระชับเต่งตึง ริ้วรอยลดลงด้วย ตัวเนี้ยที่ว่าทาเช้าเย็นนะคะ ตามมาด้วยกับการกันแดดนี่ค่ะ ก็ใช้ตัวนี้ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวก และก็สบู่ตัวนี้นะคะ เซตนี้เอง 3 ชิ้นนี้เลยค่ะ ลองดูนะคะ ฝ้าเป็นแล้วไม่หายค่ะ แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษาKETHYได้ เซตนี้ 1,260 บาทเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ